พายุหมุนทางเศรษฐกิจรอบนี้นะครับจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนช่วงนี้ไปวิเคราะห์กับคุณพยัคฆ์น้อยครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
ครม.ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเฟส1ครับคุณพยัคฆ์น้อย14ล้านคน พายุหมุนรอบนี้คุณพยัคฆ์น้อยมันจะรุนแรงสักแค่ไหนครับ
ก็เท่าที่ดูยอดเงินเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ช่วยได้พอสมควรสำหรับกำลังซื้อนะครับกำลังซื้อที่ค่อนข้างฝืดเคืองพอสมควรในช่วง ไตรมาสสุดท้ายนะครับของปี 67 นะครับอย่างที่เราทราบกันมาเนี่ยตั้งแต่ไอ้ปัญหาโควิด -19 คลี่คลายมาเนี่ยคนไทยหรือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันก็ยังซึมๆอยู่นะครับจากปัญหาของหนี้ครัวเรือนนะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนกว่า 16 ล้านล้านบาทนะครับอย่างที่เราทราบปัญหาเรื่องดอกเบี้ยแพง นะครับดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย 2.5% นะครับแล้วก็ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย มันห่างกันมาก 5-6% เนี่ยนะครับแล้วก็มันก็ทำให้เราเนี่ย ทำงานคนส่วนใหญ่ทำงานแล้วก็ต้องจ่ายหนี้จ่ายดอกเบี้ยกันสูงนะครับดังนั้นก็ เรียกว่าไอ้ 14.5 ล้านคนเนี่ยหรือ 14.5 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับก็จะเป็นพายุหมุนเศรษฐกิจรอบแรกนะครับ ที่เขาเรียกว่าไอ้ดิจิตอลเฟสหนึ่งเนี่ยนะครับก็อาจจะช่วย GDP ได้บ้างนะครับซึ่ง สถาบันสำนักต่างๆเนี่ยเขาก็ประเมินว่าไอ้ตรงเนี้ย 14.5 ล้านคนเนี่ยหรือ 14.5 ล้านบาทเนี่ยมันอาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้น GDP ได้ประมาณ 0.2 ถึง 0.3% นะครับหรือถ้าดีๆหน่อยเนี่ยถ้าเอาไปใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะมันอาจจะไปถึง 0.5% ก็ได้นะครับ 0.5% ก็ได้ GDP ตรงนี้นะครับมันก็อาจจะทำ ช่วย กระตุ้น GDP ของปี 67 เนี่ยนะครับมันอาจจะไปถึงเท่าไหร่ประมาณสัก 3% นะครับจากที่เขาคาดการณ์ว่า GDP ทั้งปี 57 เนี่ยมันจะอยู่แค่ 2.5% นะครับตัวเลขมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับดังนั้นไอ้เงินก้อนแรกดิจิตอลเฟสหนึ่งเนี่ยมันก็มีความหมาย ต่อเรื่องเศรษฐกิจพอสมควรนะครับ กำลังซื้อของคนอะไรอ่ะกลุ่มคนพิการ กลุ่มคนเปราะบางที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอันเนี้ย
อืม
เขาน่าจะเอาเงินที่ได้เนี่ยคนละหมื่นเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยใน ข้าวของเครื่องใช้ของกิน นะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาเรียกอะไร พายุหมุนได้ประมาณสัก2รอบหรือ3รอบอะไรประมาณนี้นะครับก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งปี 67 นะครับให้มันมาถึง 3% ที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ครับผม
จริงๆมันต้องรอดูเฟส2นะกับเฟส1ว่ามันห่างกันเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดมันห่างกันเยอะเนี่ยเผลอๆเนี่ยพายุมันจะไม่ต่อเนื่อง มันจะต้องใกล้ชิดกัน
ครับ
สักไตรมาสหนึ่งของปีหน้าเลยหรือเปล่าครับคุณพยัคฆ์น้อย
เป็นไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบเนี่ยไอ้ที่เขาลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเนี่ยเขาปิดไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์15ที่ผ่านมานะครับอย่างที่เราทราบนะครับ ผมเห็นตัวเลขเนี่ย คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเนี่ย 36.41 ล้านคนนะครับก็พูดง่ายๆว่า36,410,000 กว่าคนนะครับอันนี้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแต่ รัฐบาลก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ารายชื่อเนี่ยไอ้36 ล้านกว่าคนเนี่ยไปซ้ำซ้อนกับสิ่งที่เขาจะแจกในเฟสแรกนะครับวันที่25นี้หรือไม่นะครับต้องดูนะครับเขาประเมินคร่าวๆอาจจะตัวเลขอาจจะซ้ำๆกันอยู่เนี่ยทับซ้อนกันอยู่เนี่ยประมาณสัก เอาไปเลยสัก10 ล้านคนเนี่ยนะครับก็อาจจะเหลือสัก26 ล้านกว่าคนก็ได้นะครับ26 ล้านกว่าคนก็อาจจะใช้อย่างที่เราทราบเนี่ยใช้เงินประมาณ 260,000 กว่าล้านนะครับก็ต้องดูนะครับก็ต้องลุ้นว่าเขาจะแจกช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับถ้าจะไตรมาสหนึ่งอย่างที่เราพูดกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีที่จะให้เกิดความต่อเนื่องกับไอ้เฟสแรกที่แจกไป14 ล้าน 5 แสน นะครับอันนี้ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะทำระบบทันหรือไม่นะครับจะทำระบบทันหรือไม่ หรือเขาอาจจะไปกระตุ้นช่วงก่อนสงกรานต์อะไรก็แล้วแต่คนกลับบ้านไปใช้ในอำเภอตามภูมิลำเนาอันนี้ต้องดูผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องระบบของดิจิตอลวอลเล็ตเป็นหลักนะครับว่าจะทำสามารถพัฒนาทันหรือไม่นะครับแล้วก็ไทม์ไลน์นะครับทุกคนก็อยากเท่าที่ผมฟังเสียงรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะให้แจกวันที่1
อืม
มกราเลยด้วยซ้ำนะครับกลางๆและไม่เร็วไม่ช้าเนี่ยสักวันที่1 มกรานะครับอย่างที่เราพูดว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับก็เขาก็ดูอยู่นะครับผมเชื่อว่าเขาดูอยู่แล้วก็ไปใช้กันถึงให้จบภายในเดือนเมษาอย่างเงี้ยนะครับปิดโครงการภายในเดือนเมษาไปจับจ่ายใช้สอยกันเนี่ยให้เป็นหมดภายในเดือนเมษาเนี่ยอันนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลดูอยู่โดยเฉพาะอยากให้ไอ้เฟส2เนี่ยมันเริ่มสัก1
อืม
มกราเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าเขาจะพัฒนาระบบทันหรือไม่ครับผม
อืมเพราะว่าถ้าเกิดเอาตามนั้นมันก็จะมีทั้งสงกรานต์ทั้งตรุษจีนทั้งคนไปเที่ยวอะไรด้วยนะมันก็จะเสริมกันเงินสะพัด
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ แต่ว่าถ้าเกิดมองถึงในแง่นโยบายเกี่ยวกับเรื่อง helicopter money เนี่ยที่แจกเงินตรงถึงมือประชาชนเนี่ยนะคุณพยัคฆ์น้อย รอบนี้เนี่ย แจก10,000สดๆเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดเลยไหมหรือว่าไอ้รัฐบาลก่อนหน้านั้นอภิสิทธิ์ลุงตู่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีแจกเยอะเท่านี้มาก่อนไหมครับ
ไม่มีครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมน่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่แจกเป็นกลุ่มเป็นก้อนและเยอะที่สุดนะครับคนละหมื่นนะครับคนละหมื่นเนี่ยผมถือว่า
อืม
เยอะนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคนเขาก็ปรามาสหรือมองกันว่า แจกเหมือนอะไรอะสังคมสงเคราะห์
ครับ
ครับ แจกแบบหยอดน้ำข้าวต้มนะครับคนละ500คนละ 1,000 คนละ 2,000 เนี่ยมันก็หายนะครับต่างประเทศเขาก็แจกกันแบบนี้นะครับครอบครัว10,000 15,000ไปเลยนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับญี่ปุ่นสิงคโปร์เนี่ยครับเวลาเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจเอาเงินใส่มือประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องแจกกันแบบนี้นะครับมาแจกมันยิบย่อย500 1,000 1,500อะไรอย่างเงี้ยมันก็หายแจกแล้วหายนะครับไม่ได้มีส่วนในช่วยกระตุ้นกำลังซื้ออะไรขึ้นมานะครับซึ่งเราก็มีบทเรียนเห็นแล้วมาตลอดในช่วงโควิดที่เราแจกกันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแจก คนละครึ่งคนละ ไทยทั่วไทยไอชิมช็อปใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันอย่างที่เขาพูดกันเนี่ยเหมือนหยอดน้ำข้าวต้มนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่แจกคนละหมื่นนะครับอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ยมันยังซึมอยู่นะครับหลังโควิดเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาฟื้นแล้วเศรษฐกิจก็ไป 5-6% แล้วเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ย 5-6% แต่บ้านเราเนี่ยยังไม่ถึงยังอยู่ประมาณ2อยู่เลยนะครับ GDP ไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ย 2/67 เนี่ยมันโต 2.3 นะครับแต่พอดูตัวเลขทั้งปีเนี่ยโทษทีพอดูตัวเลขครึ่งปีเนี่ย6เดือนแรกของปี 67 เนี่ย GDP มันโตเฉลี่ยแค่ 1.9 เองนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าอยู่ท้ายของอาเซียนอ่ะพูดตรงๆนะอยู่ท้ายของอาเซียนเลยนะครับ เราซึมมาจากไอ้โควิดเนี่ยเรายังซึมไม่เลิกกันอยู่นะครับเพื่อนบ้านเนี่ยเขาไปแล้ว 5-6% กันหมดแล้วนะครับเฉลี่ยนะครับ เรายังอยู่ที่ 2% อยู่2นิดๆอยู่นะครับก็หวังว่า ตรงเนี้ยเมื่องบประมาณอะไรต่างๆเข้าที่เข้าทางและดิจิตอลมันออกทุก เขาเรียกอะไรทั้ง2เฟสกันแล้วกันนะครับผมพูดว่าทั้ง2 เฟสเฟส1และเฟส2สักต้นปีเนี่ยมันก็จะทำให้
ครับ
ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่ามันเงียบนะครับและยิ่งช่วงนี้ด้วยหน้าฝนด้วยเนี่ยยิ่งเงียบหนักไปอีกนะครับไตรมาส3เนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเศรษฐกิจมันเงียบอยู่แล้วล่ะหน้าฝน อะไรการจับจ่ายใช้สอยการท่องเที่ยวมันก็ไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นมันต้องมีเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นแล้วก็กระตุ้นช่วงไตรมาส4เนี่ยซึ่งเป็นฤดูของ
อืม
การท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นจึงจำเป็นมากนะครับเงินก้อนนี้คนละหมื่นนะครับคนละหมื่นเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ใส่มือให้ประชาชน ตรงๆนะครับไม่ต้องไปผ่านในผู้รับเหมานะครับ โครงการเมกะโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยมันช้านะครับใส่มือประชาชนดังนั้น เมื่อรัฐบาลเขาทำอย่างนี้เนี่ยกว่าจะจ่ายให้ได้เนี่ยมัน อย่างที่เราทราบอะ ป่าดงหนามนะครับคนคัดค้านเยอะแยะเลย
อืม ครับ ใช่
ดังนั้นคนที่ได้เงินหมื่นไปแล้วเนี่ยผมขอเถอะเอาไปใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตประจำวันนะครับไอ้พวกเจ้าหนี้ นอกระบบทั้งหลายก็อย่าเพิ่งมาปล้นเข้าไปนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งมาปล้นนะครับเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ใช่จ้องจะมาปล้นเงินก้อนนี้เข้าไปให้ คนที่ได้เงินหมื่นเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการกลุ่มคนเปราะบางเนี่ย เขาไปซื้อจับจ่ายใช้สอยนะครับอย่างน้อยก็ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ น้ำมันพืชอะไรต่างๆเนี่ยของใช้ในครัวเรือนของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากพอสมควรนะครับอย่าไปใช้นอกลู่นอกทางที่มันฟุ่มเฟือยอย่าไปซื้อหวยอย่างเงี้ย มันไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับในภาวะแบบนี้ครับผม
ครับจริงๆเงิน10,000นี้มันก็ต่อลมหายใจได้อยู่นะคุณพยัคฆ์น้อยนะอย่างที่ว่านะข้าวสารปลากระป๋องอะไรนะ
ครับ ครับ
เศรษฐกิจใน
เยอะทีเดียวครับเงินหมื่นเนี่ยไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยผมเชื่อว่าได้เยอะเลยนะครับน้ำมันพืชนะครับปลากระป๋องบะหมี่หรือว่า
ครับ
หมูเห็ดเป็ดไข่หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีพผมว่าชาวบ้านเนี่ยกินไปได้
อืม
เป็นเดือน2 เดือนนะเงินหมื่นเนี่ยนะครับผมว่าคนต่างจังหวัดผมเห็นวิถีชีวิตคนต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
มันค่าครองชีพมันไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับของถูกกว่ากรุงเทพ
อืม
นะครับถ้าเทียบกับกรุงเทพเนี่ยค่าครองชีพเขาถูกกว่านะครับเงินหมื่นเนี่ยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ได้ 2-3 เดือนด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับใช้อย่างรู้จักใช้นะครับ ซื้อข้าวของ ที่ชีวิตประจำวันเนี่ยหมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยแหละจะใช้ได้เป็นเดือน2 เดือนนะครับก็ได้อีกเครื่องหนึ่งเลยทีเดียวแหละครับ
ครับกระสุนการคลังดิจิตอลวอลเล็ตจะยิงครั้งแรกวันที่ 25 กันยายนแต่ท่ามกลางที่มีคนปรามาสว่าที่ผ่านมานะหยอดน้ำข้าวต้มแต่ครั้งนี้เนี่ยกระสุนลูกใหญ่เลยนักร้อง ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยเขาก็จ้องอยู่เหมือนกันว่าจะไปร้องเกี่ยวกับหาช่องว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าเพื่อที่จะไปเล่นงานรัฐบาลแล้วก็ทางฝ่ายทางอาจารย์ชูศักดิ์ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเขาเริ่มปรับเกมแล้วจะไปฟ้องกับนักร้อง อันนี้มันพอจะต่อกรกับนักร้องได้ไหมครับคุณพยัคฆ์น้อย
คือตอนนี้อย่างที่ทราบเนี่ย อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับแล้วก็เป็นนักถือว่าเป็นนักกฎหมายนะครับก็คงจะแกก็พูดตรงๆนะครับมันร้องอะไรต่างๆเนี่ยมันไร้สาระน่ารำคาญนะครับเขาก็ให้ฝ่ายกฎหมายดูข้อกฎหมายอะไรต่างๆข้อกฎหมายฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเขานะครับจะดูข้อกฎหมายว่า ไอ้การร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้าข้อกฎหมายที่จะเล่นงานกลับได้ไหมนะครับ เขาก็ยกตัวอย่างของคุณสุรพงษ์นะครับปิยโชตินะครับ เหยื่อ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมรายล่าสุด
ครับ
นะครับ ที่โดน ร้องว่า มีคำพิพากษาอะไรต่างๆสมัยเป็นนายกอบจ.กาญจนบุรีเนี่ยนะครับ คุณชูศักดิ์ก็บอกว่าเขาตรวจสอบแล้วคุณสุรพงษ์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเนี่ยไม่เคยมีคำพิพากษาว่าผิดนะครับอันนี้เขากำลังจะร้องเรื่องหมิ่นประมาทอยู่นะครับกรณีของคุณ
อืม ครับ
สุรพงษ์ปิยโชตินะครับเขาเคยเป็นนายกอบจ.กาญจนบุรีมาแล้วก็อาจารย์ชูศักดิ์ยืนยันว่าเขาเป็นถึงปี66เนี่ยเขาไม่เคยต้องคำพิพากษาอะไรมาก่อน นะครับดังนั้น ก็ เขาก็เตรียมจะ เล่นงานกลับเหมือนกันสำหรับนักร้องนะครับแกก็พูดบางเรื่องมันก็ร้องจุกจิก ไร้สาระนะครับร้องเรื่อง mini heart อย่างเงี้ย
อืม
นะครับมันก็หลายคนเนี่ยเขาก็เบื่อรำคาญเหมือนกันนะครับผมก็รำคาญนะครับเมื่อวานผมเห็นนักธุรกิจใหญ่นะครับคนหนึ่งก็ออกมาขอว่าพวกนักร้องเนี่ยอย่าร้องกันมากนักเลยนะครับปล่อยให้รัฐบาลเขาทำงานไป6 เดือนก่อนนะครับมันกระทบ ความเชื่อมั่นอะไรต่างๆไปหมดนะครับประเทศเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเขาก็ลังเลกันหมดนะครับร้องอะไรเรื่องจุกจิกจุกจิกนะครับผมเสริมนิดนึงอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยยังพูดไปถึงเรื่องจริยธรรมคุณธรรมเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนักร้องไอ้พวกนักร้องเนี่ยคือพูดถึงเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญด้วยว่าต่อไปเนี่ย อาจจะแก้กฎหมายว่าปปชเนี่ยคุณอย่ามาชี้มูล ชี้เรื่องไอ้จริยธรรมคนอื่นก็เลยให้เป็นเรื่องของศาล
อืม
นะครับปปชเนี่ยไม่ควรมาชี้เรื่องจริยธรรมของนักการเมืองเขาให้เป็นเรื่องของศาลแล้วศาลเนี่ยต่อไปเนี่ยจากกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ที่จะแก้ระเบียบแก้เงื่อนไขว่า ให้เสียงเนี่ยเด็ดขาดเนี่ยมันมากขึ้นไม่ใช่5-4นะครับเรื่องใหญ่ๆแบบเนี้ยกรณีของถอถอนายกเนี่ยเรื่องการชี้คุณธรรมจริยธรรมของคนอื่นเนี่ย ต้องใช้เสียงให้มากกว่านี้ได้ไหมนะครับอันนี้คือไปหมายถึงว่าไปแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่ใช้เสียงกัน เฉียดฉิวแค่5-4อย่างเงี้ยนะครับมันสมควรหรือไม่นะครับอันนี้อาจารย์ชูศักดิ์จะพูดว่า ต้องเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วล่ะนะครับว่าไม่ให้เอาเรื่อง จริยธรรมคุณธรรมมาเล่นงานกันทางการเมืองแบบนี้นะครับปปช.ก็ไม่ควรจะมีอำนาจมาชี้เรื่องคุณจะทำจริยธรรมของนักการเมืองต้องเป็นเรื่องของศาล ศาลก็ต้องเป็นศาลเสียงข้างมากจริงๆให้มันเด็ดขาดจริงๆไม่ใช่แค่5-4 ครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่คุณอาจารย์ชูศักดิ์พูดนะครับเกี่ยวโยงกับเรื่องของนักร้องที่เรากำลังพูดกันอยู่ครับผม
ครับ อืม ครับเห็นอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเดินหน้าลุยละเกี่ยวกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องจริยธรรมต่างๆเดี๋ยวก็ตามต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ